สวัสดีครับผมน้อยนะครับวันนี้ซินเจนทาตะลอนทัวร์ เราจะมาพามาพบกับแปลงมะเขือเทศลูกท้อพันธุ์ Perfect Ruby 77 ของซินเจนทาเรานะครับไปกันเลยซึ่งวันนี้เราก็จะพามาพบกับเกษตรกรมืออาชีพที่อำเภอปากช่องนะครับสวัสดีครับป้าแมว
จ้าจ้า
ป้าแมวครับอันนี้ป้าแมวปลูกมะเขือเทศมานานหรือยังครับ
10 ปีแล้วจ้ะ
ครับแล้วมะเขือเทศที่ป้าแมวปลูกตอนนี้เนี่ยคือมะเขือเทศพันธุ์อะไรฮะ
รูบี้77จ้ะ
รูบี้77เนาะ
จ้ะ
แล้วตัวรูบี้77เนี่ยป้าแมวชอบในเรื่องอะไรมันมั่งครับที่เลือกใช้พันธุ์นี้
ลูกใหญ่เนื้อแน่นผลดกดีจ้ะ
แล้วเรื่องทนโรคล่ะครับป้าแมว
มันทนโรคดีจ้ะเพราะว่าใบมันดีต้านทานโรคดีจ้ะ
ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทนโรคเหี่ยวเหลืองนะครับป้าแมว
จ้ะ
คือถ้าเป็นเกษตรกรที่เคยปลูกเนี่ยมะเขือเทศเนี่ยจะเห็นว่าบางทีเนี่ยจะเหี่ยวลงไปเรื่อยๆใบก็จะเหลืองกรอบไปเรื่อยๆจนไม่ได้เก็บนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาจ้ะออกดอกติดลูกดีจ้ะ
ครับ ครับแล้วทีนี้เนี่ยจะให้ดูลูกนะครับลูกเนี่ยจะสังเกตว่าลูกจะใหญ่มากนะครับประมาณขีดถึงขีด100ถึง120 กรัมนะครับใช่ไหมครับป้าแมว
จ้ะ
แล้วลูกเนี่ยเนื้อแน่นไหมครับเวลาเราเก็บมา
เนื้อแน่นน้ำหนักดี
ครับสังเกตดูลูกนะครับป้าแมวก็ปลูกมาอันนี้เก็บคราวที่เท่าไหร่แล้วครับป้าแมว
ที่3
เก็บคราวที่ได้น้ำหนักดีเนาะ
จ้ะ
เก็บครั้งหนึ่งออกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ช่วงแรกๆก็300-400 โล
ครับ
แล้วช่วงหลังๆนี่ก็เป็นตันนะจ๊ะตันกว่าๆ
หลังจากย้ายปลูกนี่ประมาณกี่วันได้เก็บถึง2 เดือนไหม
2 เดือนจ้ะ
2 เดือนนิดๆ
จ้ะ2 เดือนหน่อยๆ
ครับผม นะครับจะให้ดูแปลงของป้าแมวนะครับป้าแมวปลูกทั้งหมดกี่ถาดนะ
84 ถาด
84 ถาด เราชุดนี้เนี่ยเราปลูกมะเขือเทศลูกท้อทั้งหมดไหม
ปลูกสีดาด้วยจ้ะ
อ๋อมีสีดาด้วยเหรอฮะ
จ้ะ
ถัดไปแปลงถัดไปข้างหลังหรือเปล่า
จ้ะทั้งหลังนู่นมีสีดา
อ๋อครับ สังเกตว่าเป็นพันธุ์กึ่งเลยเนี่ยต้นจะสูงมากนะครับ อันนี้นี่แกเก็บครั้งที่3สูงนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย150 เซนได้แล้วครับตัวนี้ ชมสวนครับ ดูความทน โรค นี่ดูนี่เรามาเจออะไรนี่ เป็นแปลงมะเขือเทศสีดาที่แกปลูกนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ว่ามะเขือเทศสีดาที่แกปลูก กับตัวรูบี้77นะครับ อันนี้เราเทียบให้ดูว่าความทนโรคนะครับต่างกันมาก สังเกตแปลงนี้ติดกันเลยแกปลูกพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกันแล้วก็ ย้ายก้าพร้อมกัน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศสีดาที่แกปลูก ครับ ฝากนี้ก็จะเป็นรูบี้77นะครับ ใบก็ยัง ดูดีอยู่นะครับ คือลักษณะเนี้ยยังเก็บต่อได้อีกเรื่อยๆนะครับถ้าดูแลไปเรื่อยๆก็นู่นแหละฮะ 2-3 เดือน ไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนแน่นอนแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยถ้าใบไปหมดแล้วอย่างนี้เนี่ยดูแล้วไม่น่าจะนานนะครับได้เก็บอีก ไม่กี่ครั้งก็หมดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะพามาเดินดู ลูกในสวนของป้าแมวกันนะครับ สังเกตว่า ตัวรูบี้77เนี่ยขนาดลูกจะใหญ่นะครับ100 ถึง 120 กรัม เนื้อแน่นนะครับขนาดบีบอย่างนี้เนี่ย ลักษณะไอ้ลูกเนี่ยไม่ยุบเลย นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทนโรคเหี่ยวเหลืองนะครับ สังเกตว่าแปลงนี้เนี่ยโรคเหี่ยวเหลืองไม่เป็นเลย นะครับ โรคทางใบนะครับไวรัสใบหงิก ก็ทนทานนะครับตัวนี้ทนได้ดี สังเกตว่าไม่มีเลย นี่ดูลูกดูลูก นะครับ ลูกใหญ่ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือมะเขือเทศ Perfect Ruby 77 มันจะเป็นพันธุ์กึ่งเลื้อยนะฮะมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ ข้อดีของกึ่งเลื้อยเนี่ยก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยจะสามารถ เก็บได้เรื่อยๆนะครับมันจะทยอยออกเรื่อยๆออกตลอดนะครับสังเกตพาดูใบ นะครับทั้งสวนของป้าแมว ปลูกเยอะมากป้าแมวครับ ครั้งหน้าที่จะเลือกปลูกมะเขือเทศลูกท้อป้าแมว confirm ที่จะปลูกมะเขือเทศพันธุ์ Perfect Ruby 77 confirm ไหมครับ
Confirm.